สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับวันนี้มาจะมาพูดถึงเรื่องธรรมชาติของลูกโป่งนะครับและฟองสบู่นะครับ คือเรื่องนี้นะครับเรามองเปรียบเทียบแล้วกันนะว่าใครนะที่ลงทุนนะแล้วท่านต้องไปคิดต่อกันเองว่าในขณะนี้สภาวะอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ในสภาวะของลูกโป่งหรือฟองสบู่ที่มันขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหรือไม่นะครับซึ่งผมได้ทำออกมาหลายคลิปว่าดัชนีชี้วัดหลายตัวนะว่าตลาดหุ้นในขณะนี้นะมันเป็น ตลาดที่เหมือนลูกโป่งหรือฟองสบู่นะมันกำลังขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่าดัชนีหลายตัวมันกระพริบสัญญาณแดง นะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนนักลงทุนเนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะเห็นมันยังสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำนิวไฮไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ วันนี้จึงมาชวนพูดคุยกันนะครับให้ได้ข้อคิดละกันนะว่าธรรมชาติของลูกโป่งนะเมื่อมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับและฟองสบู่นะที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย นะครับธรรมชาติของมันก็คือว่าถ้ามันยิ่งลูกใหญ่ นะมันยิ่งถูกลมเป่าเข้าไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันยังไม่แตกเนี่ย นะถามว่าอันตรายกว่าลูกเล็กหรือเปล่า นะถ้าเราเติมลมเข้าไปในลูกโป่งนะฮะมันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเติมลมเข้าไปในฟองสบู่นะครับมันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย แต่มันไม่แตก นะถามว่ามันมีอันตรายร้ายแรงกว่าไอ้ลูกเล็กหรือเปล่า คำตอบก็คือเราไปสังเกตธรรมชาตินะใครที่เคยเป่าลูกโป่ง นะแล้วลูกโป่งมันแตกนะคาปากเลยเนี่ยนะต้องบอกว่าตกใจเลยครับ และสิ่งที่เราพบความจริงก็คือว่าลูกโป่งที่เราเป่าเนี่ยนะถ้ายิ่งใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะแล้วยิ่งใหญ่แล้วมันไม่แตกแล้วยิ่งใหญ่ไม่แตกพอมันแตกนี่นะโอ้โห ใครเคยเป่าลูกโป่งเนี่ยแล้วแตกคาปากเนี่ยจะรู้เลยว่า ยิ่งลูกใหญ่เท่าไหร่เวลามันแตกมันจะแตกรวดเร็ว นะแล้วก็ตกใจนะมันแตกรวดเร็วตกใจแล้วก็รุนแรงด้วย นะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันแล้วกันนะผมก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าขณะเนี้ยถ้าเรามองเรื่องของตลาดต่างๆนะครับว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะมันอยู่ในสภาวะเหมือนลูกโป่งหรือฟองสบู่เนี่ย นะแล้วขณะเดียวกันเองเนี่ย นะถ้ามันถูกแรงบีบอัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีเหตุปัจจัยบีบอัดไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ย นะมันทนไม่ไหว นะมันทนไม่ไหวนะด้วยสิ่งที่มันบีบอัดบีบอัดเข้าไปนะตามมุมมองที่ผมพูดไปแล้วคือ fundamental technical sentimental บีบอัดบีบไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งมันถึงกาลเวลาของมันนะที่เหตุปัจจัยทำงาน นะแล้วมันก็เกิดแตกออกบูมขึ้นมาเนี่ย ถ้าน้องเข้าใจหลักการนี้นะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ว่าลูกโป่งและฟองสบู่เนี่ย ยิ่งถ้าเราเป่าให้มันลูกใหญ่เท่าไหร่นะครับ เวลามันแตกมันก็ยิ่งรวดเร็ว แล้วก็รุนแรงเท่านั้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะหาทางออกนะ เมื่อรอให้ตลาดมันขึ้นสูงสุดขึ้นท็อปเนี่ย นะ ท่านมั่นใจขนาดไหนนะครับ ว่าท่านจะออกมาได้ทัน ออกมาได้รวดเร็วนะครับ ไม่ไปค้างไว้ นะบนดอยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพ นะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยจะคิดว่าจะออกตอน top ไม่มีใครรู้นะครับมัน top เมื่อไหร่ นะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะระเบิดแตกออกเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ นะ ให้ข้อคิดไว้นะครับนะสำหรับท่านไปพิจารณาเองนะสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะ ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ นะในทุกวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสอง สองครึ่งถึงอาจจะประมาณบ่ายสามนะ ก็จะพูดถึงนะเรื่องราวต่างๆนะพูดกันได้เข้มข้นมากขึ้น สามารถสมัครได้นะครับฟรีนะ ส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามา ส่งเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ จะสะดวกกว่า บางท่านที่ส่งเข้ามาใน ไลน์ ผมก็รบกวนให้ส่งมาอีกครั้งหนึ่งในในอีเมล address ของผมนะครับ อาจารย์เสกสิทธิ์นะครับ at gmail dot com นะซึ่ง ผมจะสะดวกมากกว่านะครับในการนะใส่ชื่อท่านเข้าไปในอีเมลกลุ่ม นะแล้วก็เมื่อมีการประชุมสัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์นะผมก็จะส่ง Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ถึงท่านก่อน นะแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครนะก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับ ซึ่งผมจะเอา Meeting ไอ ดี Meeting Password ไปแปะไว้ในกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ใน YouTube เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องก็สามารถทำได้นะครับนะตามบัญชีนี้นะเพื่อให้ความตั้งอยู่ได้ของชุมชนเรานั่นเองใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube ช่องอาจารย์เสกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ